เช่นข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาได้ยังไงกระหึ่มวงการฟุตบอลไทย เมืองทองเบียดบีจีคว้าชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยนะ โดยกันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะฮะเมื่อทางเมืองทองยูไนเต็ดทีมล่าสุดที่จะเบียดบีจีปทุมเพื่อจะคว้าชนาธิปสงกระสินแนวรุกตัวเก่งจากคาวาซากิฟรอนตาเล่โดยก่อนหน้านี้มีทางการท่าเรือ FC บุรีรัมย์และก็มีบีจีปทุมเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวชนาธิปสงกระสินตอนนี้ชนาธิปมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้ย้ายออกจากทางถิ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่หลังแทบจะไม่ได้รับโอกาสจากทางโทรุโอนิกิกุนซือชาวญี่ปุ่นแห่งทัพอาซูโรเนโรโดย 9 เกมหลังสุดชนาธิปถูกส่งลงสนามเพียงแค่ 68 นาทีเท่านั้นสำหรับทางสโมสรเมืองทองเป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของชนาธิปสงกระสินที่เขาสร้างชื่อมากที่สุดในครั้งนี้โดยเมืองทองประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคที่มีชนาธิปสงกระสินยืนบัญชาการเกมรุกก่อนที่เขาจะไปจารึกชื่อเป็นประวัติศาสตร์เป็นนักเตะคนไทยคนแรกนะฮะบนเวทีเจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นเมื่อปี 2017 โดยเมืองทองเนี่ยพร้อมเช่นกันนะที่จะทุ่มเพื่อจะคว้าตัวชนาธิปสงกระสินกลับมาเพื่อจะช่วยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับทีมกันอีกครั้ง มีแต่ว่างานนี้นะผมก็มีแต่คนอยากจะได้ตัวชนาธิปสงกระสินกลับมานะฮะโดยเฉพาะเมืองทองเนี่ยต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกระสินคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ฮ่องกงแบโผ 23 แข้งทำศึกฟีฟ่าเดย์บุกเวียดนามก่อนดวลช้างศึก โดยทางจอห์นแฮนเดอร์เซนหั่นชื่อแข้งฮ่องกงเหลือ 23 คนก่อนจะตะลุยบุกเวียดนาม 15 มิถุนายน และก็เปิดรังปะทะกับทีมชาติไทย 19 มิถุนายน ศึกฟีฟ่าเดย์กลางช่วงเดือนนี้นำทัพมาโดยมาฮามาฮาวานหัวหอกโอนสัญชาติป้ายแดงจากทางแคเมรูนในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวของฮ่องกงทีมอันดับที่ 147 ของโลกภายใต้การคุมทีมของเจเกนจอร์จแฮนเดอร์เซนนะฮะเฮดโค้ชชาวนอร์เวย์เยอรมนีหลังจากก่อนหน้านี้นักเตะทั้ง 34 คนได้ลงซ้อมร่วมกันตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนเพื่อจะลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์อินเตอร์เนชั่นแนลเอแมชระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 มิถุนายน ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมายอนแอนเดอร์เซนเทรนเนอร์ดีกรียูฟ่าโปรไลเซนวัย 60 ปีที่เพิ่งจะขยายสัญญาในการคุมทีมออกไปอีก 2 ปีได้หั่นรายชื่อเหลือ 23 คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยโดยบรรดาแข้งโอสัญชาติอาทิเช่นวัสนูเยสกองหลังอังกฤษเม็กซิโก เฮริโอ เดอซูซากองหลังบราซิล รวมทั้งมาฮามา อาวันกองหน้าวัย 32 ปี ชาวแคเมรูนที่เพิ่งโอนสัญชาติมาเป็นฮ่องกงใหม่แกะกล่องติดโผในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ โดยรายชื่อ 23 คนทีมชาติฮ่องกงมีดังต่อไปนี้ เริ่มที่ผู้รักษาประตู ยัฟฮุงไฟ เหรียงคิงคิช และก็ซีกาวิง ต่อมากองหลัง 8 คนก็จะเป็นวัสนูเนช เหลียงควนสุง วองชีโฮ เฮริโอ เดอซูซา ซุยหวังคิด ยูไวลิม ยูเซหนำ เหลียงงอกฮัน ส่วนกองกลาง 6 คนก็จะมีวูซุนหมิง หวงหยาง ตันซุนล็อก จูหญิงสี วองไหว ชายซุนกวน และกองหน้า 6 คนนะฮะก็คือซุนหมิงฮิม แมชออ เรอซีซุน ปูปุยฮิน มาฮามา อาวาน และก็ซันเชียหยินสำหรับโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติฮ่องกงจะบุกไปเยือนเวียดนามในวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน ก่อนจะกลับมาเปิดรังรับมือกับทางทีมชาติไทย วันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน ที่สนามฮ่องกงสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาเป็นคู่ของทางทัพช้างในครั้งนี้ โดยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ยิงสดนะครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปร่วมเชียร์และก็ไปให้กำลังใจทีมชาติไทยในศึกฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ผนึกกำลังโฟแบร์ลำพูนวอริเออร์บรรลุข้อตกลงในการคว้าปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองกองหน้าทีมชาติไทยนะ โดยการที่ทางปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองกองหน้าทีมชาติไทยบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทัพลำพูนวอริเออร์ถึงแม้ว่านครราชสีมามาสด้า FC จะร่วงตกชั้นไปเล่นในศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้าแต่ทว่าผลงานของเจ้าปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองถือว่าทำไม่ดีเลยทีเดียวซึ่งนั่นทำให้กองหน้าฝรั่งยักษ์ดีกรีแชมป์ AFF Cup ปี 2016 ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในไทยลีกหลายต่อหลายทีมล่าสุดนั้นกลายเป็นลำพูนวอริเออร์ของอเล็กซานเดอร์กามาที่จัดการปิดดีลในการคว้าตัวปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองเข้าสู่ทีมได้สำเร็จซึ่งนั่นจะทำให้โฟแบร์อนันต์ยอดสังวานแนวรุกทีมชาติไทยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอยู่ในตอนนี้จะได้ผนึกกำลังเกมรุกร่วมกับทางเจ้าปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองในครั้งนี้ สำหรับทางศิโรจน์ ฉัตรทองสร้างชื่ออย่างมากให้กับทางทีมชาติไทยยุคของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเขาเหมาคนเดียว2ประตูในรอบชิงชนะเลิศยิงพาทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์ AFF Cup เมื่อปี 2016 ที่ผ่านมานะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เปิดผัง 11 ตัวจริง BG ปทุมหากมีชนาธิปจะแกร่งขนาดไหนไปชมโดยนับตั้งแต่ย้ายไปเล่นที่ญี่ปุ่นเมื่อปี 2017 9 เกมหลังสุดชนาธิปสงกระสินได้รับโอกาสจากทางโทรุโอนิกิส่งลงไปเล่นเพียงแค่ 68 นาทีเท่านั้นท่ามกลางกระแสข่าวตลาดนักเตะเลกที่ 2 ของญี่ปุ่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับอนาคตของชนาธิปสงกระสินซึ่งหนึ่งในทีมที่กำลังตกเป็นข่าวเล็งจะคว้าตัวชนาธิปสงกระสินนั้นก็คือ BG ปทุม โดยบีจีปทุมภายใต้โค้ชธงธงชัยสุโกกีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ พวกเขามีภารกิจในฤดูกาลหน้า นอกจากจะต้องเบียดแชมป์กับบุรีรัมย์แล้ว BG เองก็ยังมีตั๋ว1ใบในการลุยถ้วยใหญ่ของ AFC แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟกันอีกด้วย ซึ่งจะต้องพบกับทางทีมยักษ์ใหญ่จากลีกจีน Chinese Super League เปิดผัง 11 ตัวจริง BG ปทุมหากมีชนาธิปสงกระสินจะแกร่งขนาดไหนไปดูกันได้เลยครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมกองหลังก็จะเป็นสันติภาพจันงอม เรนโตเคียริช วิกเตอร์คาโดโซ วัฒนากรสวัสดิ์นคร ส่วนกองกลางก็จะเป็นสารัชอยู่เย็น ชนาธิปสงกระสินและก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นแพทริกกุนสตาฟสันธีรศิลป์แดงดา และก็ดานิโลอาเวสนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปถ้าเกิดว่า BG ได้ตัวชนาธิปไป 11 ตัวจริงที่คาดการณ์ก็น่าจะเป็นเช่นนี้นั่นแหละครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ของเก่ายังไม่เคลียร์เลยนะสโมสรโอดคิวเตะไทยลีกทำแบกภาระเพิ่มอีกครั้ง โดยของเก่ายังไม่เคลียร์มาเพิ่มภาระให้อีกครั้ง หลายสโมสรร้องโอดโอยไทยลีกคลอดปฏิทินซีซั่นใหม่แต่เงินหนุนของเก่ายังค้างอยู่2งวดถามจะจ่ายให้เมื่อไหร่แถมต้องมาตะลึงอีกครั้งเพราะปฏิทินซีซั่น 2023 ให้ทุกสโมสรต้องแบกภาระเพิ่มเป็น 13 เดือนจากเดิม 12 เดือนเป็นเหตุต้องจ่ายเงินนักบอลเพิ่มอีก1เดือนงงฝ่ายจัดไม่เห็นใจคนทำทีมเลยหรือยังไง จากกรณีที่บริษัทไทยลีกจำกัดประกาศแจ้งปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก1ในฤดูกาลใหม่โดยจะเปิดซีซั่นในวันที่ 11 สิงหาคมและจะไปปิดฤดูกาลในวันที่ 16 มิถุนายนทำให้สโมสรต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก1เดือนจากปกติ 12 เดือนคือปรีซีซั่น 2 เดือนแข่งขัน 10 เดือนมาเป็น 13 เดือนปรีซีซั่น 2 เดือนแข่งขัน 11 เดือนล่าสุดนั้นบรรดาสโมสรสมาชิกออกมาเรียกร้องความเห็นใจจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมทั้งบริษัทไทยลีกจำกัดว่าทำไมต้องวางโปรแกรมให้มีนักเตะกันเตะกันนานถึง 11 เดือนซึ่งเข้าใจนะว่าจะต้องมีการเบรกให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงเตะเอเชียนคัพ 2023 ระหว่างช่วง 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์ที่กาตาร์ซึ่งตอนนั้นไทยลีกจะหยุดพักการแข่งขัน 53 วันเต็มๆแต่ไม่เห็นใจทีมที่ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยหรือยังไงอีกทั้งตอนนี้สมาคมฟุตบอลไทยก็ยังเงียบในเรื่องของการจ่ายเงินสนับสนุนที่ยังคงค้างอยู่ในช่วงซีซั่น 2022 ที่ผ่านมาตั้งแต่จบฤดูกาลเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมจนป่านนี้จะ 1 เดือนแล้วยังค้างอยู่ 2 งวดครั้งที่ลดเงินสนับสนุนไปถึง 50% แต่ก็ยังไร้วี่แววจะจ่ายเงินสนับสนุนที่ค้างให้กับทางทีมอยู่สำหรับทางปฏิทินการแข่งขันไทยลีก1ในฤดูกาล 2023 จะเริ่มจากทางฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพแข่งขันวันที่ 5 สิงหาคม ก่อนจะเปิดฤดูกาลวันที่ 11 สิงหาคม และก็ปิดฤดูกาลในวันที่ 16 มิถุนายนปีหน้า ส่วนตลาดซื้อขายนักเตะจะแบ่งเป็น 2 รอบ โดยครั้งที่ 1 วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 สิงหาคม ครั้งที่ 2 วันที่ 27 ธันวาคม ถึงวันที่ 26 มกราคมนะครับ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ